ท่า forehead lift นะคะ เริ่มจากเอามือของเรานะคะ สันมือไปวางไว้ที่ไรผมนะคะ โดยสอดนิ้วโป้งไปอยู่หลังใบหูให้รู้สึกว่ามัน firm นะคะ ออกแรงกดเข้าไปให้มีความรู้สึกมีแรงต้านระหว่างฝ่ามือกับศีรษะของเรานะคะ จุดที่เราต้องโฟกัสอย่าลืมนะคะ เวลาเราฝึกนะคะ ศอกต้องเปิดออกนะคะ ในท่านี้ไหล่ผ่อนคลายสะบักปล่อยลงนะคะ ออกแรงกดเข้าไปในขณะที่เรา force บังคับนะคะ ศีรษะเรามาข้างหน้า แต่มือเราต้านไว้ เราจะรู้สึกว่ามันมีการดึงกรอบหน้าขึ้นไปนะคะ อยู่ตรงนี้ค้างไว้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ท่า forehead lift แบบที่ 2 นะคะ เริ่มจากเอาฝ่ามือของเราวางไว้ที่ไรผม สอดนิ้วโป้งเข้าไปหลังหูนะคะ เวลาวางฝ่ามือให้รู้สึกถึงแรงต้านระหว่างฝ่ามือนะคะ กับศีรษะของเรา ศอกเปิดออกด้านข้างเหมือนเดิมนะคะ ไหล่ผ่อนสะบักผ่อนนะคะ จากตำแหน่งนี้เราจะรู้สึกถึงแรงต้านที่เกิดขึ้นน่าจะถูกยกกระชับขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะเราจะเหลือกตามองต่ำลงแล้วค้างไว้ 10 ลมหายใจนะคะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เป็นไงบ้างคะ ก็จะรู้สึกว่าเราได้กรอบหน้าแล้วก็หน้า firm ยกกระชับขึ้นได้ง่ายๆในท่า forehead lift ค่ะ